นี่คือมหาปราสาทที่สร้างตามเรื่องราวในพระไตรปิฎก โลหะปราสาทที่ยังคงเหลืออยู่แห่งเดียวในโลกนับจากสมัยพุทธกาล ปราสาทแห่งนี้ใช้ระยะเวลาในการสร้างตั้งแต่สมัยรัชกาลที่ 3 จนเสร็จสมบูรณ์ในปลายสมัยรัชกาลที่ 9 ตามประวัติของมนุษยชาติ ทั้งการบันทึกและหลักฐานที่ปรากฏอยู่ มีการสร้างโลหะปราสาทขึ้นมา 3 แห่งด้วยกัน โดยหลังแรกถูกสร้างขึ้นในสมัยพุทธกาล โดยนางวิสาขาเศรษฐีนีผู้ทรงธรรม สร้างเป็นปราสาท 2 ชั้นจำนวน 1,000 ห้องให้แก่เหล่าพระสงฆ์ในสมัยพุทธกาล มีชื่อว่ามิคารมาตุปราสาท ภาพนี้คือจิตรกรรมฝาผนังในพระวิหารพระพุทธไสยาสน์วัดโพธิ์ ส่วนหลังที่สองถูกสร้างโดยกษัตริย์ชาวลังกา มีชื่อว่าพระเจ้าทุตถคามณี สร้างในปีพ.ศ. 382 เลยนะ เป็นปราสาทขนาดใหญ่มี 9 ชั้นจำนวน 1,000 ห้อง ปัจจุบันยังปรากฏเป็นหลักฐานซากเสามากมายที่ยังคงเหลืออยู่ในประเทศศรีลังกา โดยหลังที่สองนี้จะมีซากที่ปรากฏอยู่อย่างชัดเจน ส่วนหลังที่สามก็คือโลหะปราสาทแห่งวัดราชนัดดารามวรวิหารแห่งนี้ครับ สร้างเป็นปราสาท 7 ชั้น โดยยอดจะทำจากโลหะที่เป็นทองเหลืองและทองแดง มีทั้งหมด 37 ยอด อันหมายถึงธรรมอันเป็นฝักฝ่ายแห่งการตรัสรู้ 37 ประการ ซึ่งภายในปราสาทจะมีการให้คำอธิบายถึงธรรมะข้อนี้ด้วย ปราสาทแห่งวัดราชนัดดาเริ่มทำการก่อสร้างจากพระราชประสงค์ของรัชกาลที่ 3 ที่ยุคแรกเริ่มจะเป็นเพียงโครงสร้างของอิฐสลับกับศิลาแลง ก่อนที่ทางวัดราชนัดดาจะค่อยๆเสริมเติมแต่งมาเรื่อยๆ จนโครงสร้างภายนอกเป็นรูปร่างที่สมบูรณ์ในสมัยของจอมพลสฤษดิ์ธนรัตน์เป็นนายกรัฐมนตรี และภายหลังก็ถูกบูรณะแต่งเติมมาเรื่อยๆ จากหน่วยงานของรัฐ แล้วเสร็จสมบูรณ์ทั้งภายในและภายนอกในปี พ.ศ. 2560 ซึ่งครั้งหนึ่งยอดของปราสาทเคยเป็นสีดำเพราะถูกรมดำเอาไว้เพื่อรักษาชิ้นงานของโลหะ ปัจจุบันมีสีทองอร่ามสวยงามและปราณีตจริงๆ ส่วนยอดสุดของปราสาทจะเป็นที่ประดิษฐานของพระบรมสารีริกธาตุที่บรรจุไว้ในสมัยรัชกาลที่ 9 เมื่อครั้งฉลองสิริราชสมบัติ 50 ปีในปี พ.ศ.
2438 ภายในปราสาทชั้นแรกจะมีการจัดนิทรรศการเกี่ยวกับการสร้างทั้งหมด และทุกชั้นยังเป็นสถานที่สำหรับเจริญภาวนา ผมมาที่นี่รู้สึกเงียบสงบ ดูมีพลังมีมนต์ขลัง เพราะปราสาทแห่งนี้ผ่านการสร้างมาแล้ว 8 รัชกาล เดินไปเดินมา สิ่งปลูกสร้างข้างหน้า เหลือเพียงอิฐและศิลาแลง และพบกับชายผู้หนึ่ง ผมรู้ได้ทันทีว่าย้อนเวลามา ผมเลยถามแกว่า พี่ชาย พี่ชาย ใครเป็นขุนหลวงอะ แกตอบมาว่า เฮ้ย ขุนหลวงพูดอย่างกับคนกรุงเก่า พระเจ้าอยู่หัวเรามีชื่อว่า พระนั่งเกล้าเจ้าอยู่หัว